นี่หมอจีนหรือหมอดูคะแม่นมากรู้เยอะกว่าเราอีก ช่วงก่อนนี้หวันนอนไม่ค่อยดีนะคะ หลับไม่สนิทตื่นกลางดึกทำให้นอนเยอะแต่ตื่นมาก็ยังเพลียอยู่เลยมาปรึกษาหมอจีนค่ะ มาถึงหมอจะจับชีพจรแล้วก็วินิจฉัยนะคะ ซึ่ง part นี้แหละที่บางอันตอนหมอถาม เราคิดว่าเราไม่มีอาการนะ แต่พอกลับบ้านไปหลาย ๆ อาการมันมีมาตลอด แต่เราแค่ไม่เคยสังเกตเห็นค่ะ ทั้งกรดไหลย้อนทั้งท้องอืดเป็นเยอะมาก ปกติหวันเป็นคนตัวร้อนนะคะ ยิ่งช่วงนี้ยิ่งร้อนมาก อาจจะเพราะเครียดแบบไม่รู้ตัวและเครียดสะสมค่ะ พอแกนกลางตัวร้อนทีนี้เอฟเฟกต์หลายอย่างเลยค่ะ อันนี้พอฝังเสร็จกลับบ้านไปคืนนั้นตัวเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ หวันว่ามันช่วยบรรเทาอาการได้ทันทีตรงจุดค่ะ แต่ว่าในระยะยาวอาจจะต้องหาเรื่อยๆ แต่นั่นก็ปกตินะคะ เพราะว่าถ้าเราแก้ที่ต้นเหตุไม่ได้ หรือยังปรับพฤติกรรมไม่ได้ อาการที่เราเป็นหลาย ๆ อย่าง จะไม่สามารถหายขาดได้ค่ะ แต่ที่หวานว่าดีมากเลยคือ บางคนไม่ค่อยสังเกตตัวเอง อาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรมีปัญหาตรงไหน เวลาไปพบแพทย์ปัจจุบันอาจจะตอบไม่ค่อยได้ แต่พอมาแผนจีนเขาฟังร่างกายของเราให้ค่ะ ซึ่งจริง ๆ ดีกว่าที่เราบางทีคิดไปเองด้วยซ้ำใครสนใจแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนจีนก็แนะนำที่ Nuri ที ซี เอ็ม Clinic เลยค่ะ อยู่ที่เอกมัยซอยสี่นี่เอง